หน่อยหนึ่งด้านหน้าเวทีนะครับเผื่อคนเป็นลมนะครับสาวๆข้างหน้านี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นลมหรือเปล่านะแต่ป้องกันไว้ก่อนนะครับอสฮะอส
ครับ
แล้วก็นะครับท่านนายอำเภอนะครับท่านก้องสกุลจันทราชบอกว่าเพื่อให้ทุกคนดูคอนเสิร์ตอย่างมีความสุขเราได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ
ใช่ครับผม
เพื่อจะให้เห็นหน้าค่าตาคนทุกคอนเสิร์ตทุกคน
ใช่ครับเมื่อวานนี้มีการถ่ายภาพเบื้องบนมาด้วย
แล้วก็วันนี้เราดาราช่อง7มาแล้วก็มีตากล้องช่อง7 นักข่าวช่อง 7ใช่ใช่มารูดิง
ครับอ๋อจริงเหรอครับผม ช่องเจ็ดสี
ตอนนี้เวลามารูดิงมานี่เขาคิดว่าเป็นผู้จัดการศิลปิน โอ้โหเมื่อกี้พี่อ้นใส่เสื้อซุปเปอร์เค
เมื่อกี้ใส่เสื้อสารวัตรเถื่อนก่อน
แล้วตอนนี้
แล้วก็เมื่อกี้ พี่เคลลี่เรียกลงไปเปลี่ยนเป็นตัวนี้กลายเป็น
สารวัตรเค สารวัตรเค
ซุปเปอร์เคเคลลี่
ไหนดูข้างหลังหน่อยดูข้างหลังหน่อย โอ้โหเคลลี่นะ
อันนี้ข้างหลังนะครับอะไรนะ
ว่าสีอะไร
หัวใจ
สีอะไร
สีไม่มันหลายสีเหลือเกินแต่มีอย่างเดียวคือไม่มีสีดำแน่
โอเค นะครับตกลงกันก่อนนะครับข้อที่หนึ่ง
<laughs> ครับ
ห้ามเป็นลม เพราะว่าเมื่อวานเป็นลมหลายคน
มีด้วยเหรอห้ามเป็นลมนี่
ห้ามต้องห้ามไว้ก่อน
ห้ามข้อแรกเลยต้องห้ามตีกันก่อน
ห้ามตีกันก่อน
ข้อแรกเลยไอ้ห้ามเป็นลมค่อยเป็นข้อรอง
นะ คือนะครับดูให้สนุกต้องเป็นเพื่อนกัน
ครับ ผมหาไงครับว่าห้ามเป็นลมนี่พี่
ไหนอสอยู่ไหนอส
อ่าฮะเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่แป๊บหนึ่งนะฮะเจ้าหน้าที่แป๊บหนึ่ง
เราดูแลความปลอดภัยด้วย
นะครับ
รอทุกคนเลยนะโอ้ เดี๋ยวใจเย็นๆเคลลี่มาแล้ว
มาแล้วนั่งอยู่หลังเวที
เดี๋ยวนี้รู้สึกซีกันตั้งแต่เคลลี่
ผมนะครับสนิทสนมชิดเชื้ออยู่แล้วอันนี้พี่ชายที่ผมรักมาก
อ๋อเหรอ
ครับผมถ้าจูบปากกันได้ที่จูบกันแล้วนะ
เดี๋ยว บอกข้อมูลนิดหนึ่งเคลลี่สนุกไหม
เคลลี่นี่สุดยอดมากครับพี่ชายผมคนนี้รับประกันได้เลยแล้วเป็นหนุ่มร็อกด้วยนะไม่ใช่หนุ่มแบบอย่างนู้นอย่างนี้นะเป็นร็อกเลย
ฮาไหม โอ้โห
นะฮะ
แล้วเคลลี่จะอยู่กับพวกเรานานไหม
โอ้ยนานแน่ครับวันนี้เพราะพี่เคลลี่เขาเป็นคนที่อึด
กี่ชั่วโมง อ่ะ
ครับผม
หุ่นเป็นไงหุ่น
คนนี้โอ้โหล่ำบึกสูงแบบดูดีอะ
ถ้าให้เป็นซูเปอร์ฮีโร่เหมาะที่จะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตัวไหน
เป็นซูเปอร์ฮีโร่ ออกแนวแบบกัปตันอเมริกาอะไรเงี้ย
เอาเหรอ
แบบ แม่ดีที่ผมคิดทัน
โอเค
โอเค
อสมาแล้วปรบมืออสอีกครั้ง และ สุพรโปรโมชั่น ร่วมกับจังหวัดยะลา เหล่ากาชาดจังหวัดยะลานะครับนำโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดยะลานะครับท่านโดเดชพัฒนารัตน์ท่านนฤมลพัฒนารัตน์นำท่านเข้าสู่ คอนเสิร์ตเคลลี่ธนภัทรณ บัดเดียวนี้ ได้ตัดสินใจ เดินออกไปไม่มองข้างทางหยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า ฉันเดินลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอไม่จากฉันไปยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีฉันเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีฉันเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ เหลือหัวใจ เดินออกไปไม่มีแสงดาวโอบกอดน้ำตา โอบกอดหัวใจจากความเศร้า ฉันเดินลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอไม่จากฉันไปยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีฉันเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีฉันเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ ยืน